พระพุทธเจ้าสอนว่าให้พยายามนะเป็นฆราวาสถึงยิ่งมีความทุกข์ ยิ่งมีแต่อารมณ์ที่จะนำมาสู่ความทุกข์แวดล้อมไปด้วยสิ่งที่จะเป็นมลทินโทษให้เกิดทุกข์ การให้ทานนั้น ก็ทำให้เกิดความดีใจสบายใจแต่ยังไม่ถึงลึกซึ้งเข้าไปอีก ท่านจึงเร่งให้คฤหัสถ์ทั้งหลายเนี่ย บอกว่าท่านทั้งหลายอย่าพึงพอใจเพียงการได้อุปถัมภ์อุปถากพระสงฆ์ ด้วยปัจจัยสี่นะ จงภาคเพียรพยายามอุตริงวายมติ ภาคเพียรให้ยิ่งขึ้น ทิวาปวิเวกายะลัตติยาปฏิสัลลานายะกังวัน หาทางหลีกเล่นโดดเดี่ยวค้นหาความสงบกลางคืนก็เช่นเดียวกัน เมื่อทำได้อย่างนั้น จะได้ ประสบการณ์ทางธรรม นี่เราตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสองนี่พากันมาทำเพื่อจะได้พบประสบการณ์ทางธรรม